ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกับช่อง Bao Rin อีกนะครับ เป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับมาจาก ทางฝั่งบางแคด้านหลังนะ ตรงไปก็ ไปบางขุนเทียนนะครับดาวคะนอง พระประแดงนะครับ ก็มาดูบรรยากาศกันนะครับเวลาตอนนี้ก็ สิบโมงนะครับสิบโมงเช้า ของวันศุกร์ ศุกร์ยี่สิบสามนะครับเมษา รถ ก็เยอะนะครับ ผมวิ่งอยู่ช่องทางขนานนะครับ จะติดตรงรถเขาจะเลี้ยวเข้าบางบอนนะครับตรง ต่างระดับตรงนี้นะครับเขาจะเลี้ยวเข้าไป อ๋อ ติดรถเลี้ยวเข้า โรงงาน เลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้ตรงตัดกับถนนเอกชัยนะครับเลี้ยวซ้ายจะไปแยกบางบอน ตรงไปก็จะไปสมุทรสาครนะครับไปขึ้นทางด่วน ตรงบางขุนเทียนนะครับต่างระดับบางขุนเทียน ไปพระประแดง รถบรรทุกกำลังเยอะนะครับช่วงนี้สิบโมง สิบโมงเป็นต้นไปนะครับรถ บรรทุกก็จะออก วิ่งกันนะครับ นี่ครับวิ่งสองเลนขวานะครับก็จะไปขึ้นทางด่วน ไปไปพระประแดงนะครับ ออกซ้ายก็จะไปบางขุนเทียนไปดาวคะนอง สมุทรสาครนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับถนนหมายเลขเก้า หรือว่าถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตกครับ จะออกซ้ายไปจะไปทางสมุทรสาคร ตรงนี้ก็เป็นสะพาน ข้ามทางรถไฟครับสาย วงเวียนใหญ่ สมุทรสาครนะครับตรงบางขุนเทียน โอ้ รถเริ่มเยอะนะครับผมจะไปทางสมุทรสาครนะครับไปดูบรรยากาศการ สร้างทางยกระดับนะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ หรือว่ารถจะติดหรือเปล่า นี่ครับ อ๋อ โอ้รถบรรทุกเยอะ เอ่อเขาจะไปไหนของเขาเนี่ย ทำไมเยอะจังอ๋อจะไปทางสแกงามนะ แล้วก็วนซ้ายไปขึ้นสะพาน อ่ะ ย้อนแสงหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ อ่าวนซ้ายมาทางนี้นะครับจะไปสมุทรสาคร อ่าไป ทางไปใต้นะครับนี่ วันนี้เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับ ถนนพระรามสองฝั่งขาออกนะครับมาดูกัน มา มาดูความคืบหน้านะครับหลังจาก เทศกาลสงกรานต์นะครับผ่านไป ดูที่ว่าเขา ก่อสร้างทางยกระดับนะครับคืบหน้าไปถึงไหนนะครับก็ไม่ได้มาถ่ายกัน น่าจะสักสองอาทิตย์ได้นะครับ อันนี้คือถนนพระรามสองนะครับ ขาออกนะครับ จากตรงนี้นะครับ ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับมาแสมดำ จะไป มหาชัยเมืองใหม่นะครับไปดูการก่อสร้างดูซิว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับโอ้โหฝั่งขวานะครับ ฝั่งขาเข้ารถเยอะนะครับ <laughs> มีแต่รถบรรทุกทั้งนั้นเลย เขาจะออกตรงแสมดำนะเขาจะไปขึ้น ทางด่วนไปพระประแดงบางนาดูสิ ทางคู่ขนานนี่เต็มเลยนะครับ โอ้รถฝั่งตรงข้ามนะครับมีแต่รถบรรทุกทั้งนั้นเลย อ่าฝั่งขาออกก็เยอะนะครับ อ่าอาจจะมาติดตรงข้างหน้านี้นะตรงที่เขา อ่าก่อสร้างจุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ นี่คือบรรยากาศถนนพระรามสองนะ ดูดูรถบรรทุกรถ พ่วงกันนะครับวิ่งกันมาฝั่งตรงข้ามนะครับ มีแต่คันใหญ่ๆ ตอนนี้ก็มาติดตรงคอขวด ตรงแสมดำนะครับ ทางมาเบี่ยงนะครับมาเบี่ยงซ้าย นี่ก็ เข้าเขตที่เขาเริ่มก่อสร้างกันแล้วนะครับ ตรงนี้เขากำลัง จะ วางคานนะครับพาดมา เทคานเทอะไรนี่แหละ จุดขึ้นลงนะครับ ตรงแสมดำ การก่อสร้างทางยกระดับถนนพระรามสอง พอหลุดตรงนี้มาก็วิ่งได้นะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่าเขา ก่อสร้างคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็ ยังไม่ได้เทเสาขึ้นนะแต่ว่าเขาเจาะ เจาะกันเจาะหลุมกันหมดแล้วนะครับ ก็พามาดูบรรยากาศนะครับถนนหนทางในกรุงเทพนะครับ รอบนอก ถนนพระรามสองนะครับ ทางออกไป ภาคใต้นะครับ ถนนพระรามสองนี่ถือว่าเป็นถนนที่กว้างมากเลยนะครับผมว่ากว้างกว่าถนนพหลโยธินอีกนะเนี่ย เป็นถนน สิบสี่เลนเลยนะครับ ขนาดถนนมิตรภาพที่วิ่ง ออกต่างจังหวัดสายหลักแท้ๆนะครับยัง เป็นถนนสิบเลนเองนะครับรวมทั้งคู่ขนาน แต่ถนนพระรามสองนี่กว้างจริงๆนะครับ นี่ครับการก่อสร้างของเขานะครับ ทางยกระดับด่วนพระรามสองนะครับ พามาเลาะดูนะครับวันนี้ หลังจากสงกรานต์ผ่านไปนะครับการก่อสร้างเป็นยังไงนะครับ คืบหน้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้แถวนี้เขาขึ้นเสากันหมดแล้วนะ เข้าเขตจังหวัดสมุทรสาครแล้วนะครับตอนนี้ ออกจากบางกะดีมาแล้วนะครับ เข้าเขต พันท้ายนรสิงห์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดขึ้นลงอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ ตรงพันท้ายนะครับตรงนี้โอ้เขาทำเสร็จแล้วนะเนี่ย สะพานยูเทิร์นนะครับ ทางขึ้นลง นี่ครับคือบรรยากาศล่าสุดนะครับ ถนนพระรามสองการก่อสร้างนะครับ หลังเทศกาลสงกรานต์นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนี่ เยอะมากเลยนะครับนี่ดูดูรถ รถขุดเสาเข็มนะครับรถเจาะรถ เครนนะครับ เต็มไปหมด ทั้งรถสิบล้อรถบรรทุกแมคโครนะครับเพียบ นี่คือถนนพระรามสองนะครับฝั่งขาออก มาอัปเดตให้ดูนะครับล่าสุด การก่อสร้างทางยกระดับนะครับ นี่ตรงนี้ก็มาถึง สะพานข้ามทางรถไฟอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ นี่คือทางด่วนพระรามสองนะครับ โอ้ตรงนี้เขาสร้างได้เร็วมากเลยนะ ของอิตาเลียนไทยนะครับนี่ บริษัทอิตาเลียนนะครับ ถือว่าสร้างได้เร็วมากนะครับของบริษัทนี้นะครับ ส่วนผู้รับเหมารายอื่นๆก็ยังไม่ชัด ถือว่าสร้างได้ ช้ากว่านะครับ นี่คือความคืบหน้านะครับการก่อสร้าง ทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับเส้นทางสู่ภาคใต้ มาอัปเดตให้ได้ดูกันวันนี้นะครับ รถก็ ก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าก็วิ่งกันได้ ดีนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง มหาชัยเมืองใหม่ ตัดกับถนน เอกชัยนะครับ ต่างระดับเอกชัย นี่ครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น ตลาด มหาชัยเมืองใหม่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนน เอกชัย เอกชัย ที่ตัดกันนะครับต่างระดับถนนเอกชัย ก็พามาอัปเดตดูนะครับการก่อสร้างถนน ทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ วันนี้ก็จะขอล่ำลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับ สวัสดีครับ